One Fight Night ครั้งที่ สามสิบสี่ วันเสาร์ที่ สอง สิงหาคมนี้เปิดออกมาครบทุกคู่แล้วค่ะทุกคน คู่เอกของรายการนะคะนำโดยริเกียนเออร์เซล versus จอร์จจาวิสค่ะ คู่นี้นะคะทุกคนจะชิงแชมป์โลกมวยไทยของรุ่นไลท์เวท คู่ที่ แปด นะคะ รุ่งราวี versus ยูเซฟมวยไทยรุ่นไลท์เวทค่ะ คู่ที่ เจ็ด นะคะแกรี่ versus ชามิล MMA รุ่นเฟเธอร์เวทค่ะ คู่ที่ หก เบน versus คิริลค่ะ MMA รุ่นเฮฟวีเวท คู่ที่ ห้า นะทุกคน แอนนาซูเปอร์เกิร์ล versus เทโอโดรามวยไทยรุ่นอะตอมเวทค่ะ คู่ที่ สี่ นะคะทุกคน เจเรมี่ versus เอลแบกค่ะ MMA รุ่นแบนตัมเวท คู่ที่ สาม นะคะทุกคน คังจีวอน versus ริวโกทาเคอุมิ MMA รุ่นเฮฟวีเวท คู่ที่ สอง นะคะ เป็นอีกคู่ที่ใครหลาย ๆ คนตั้งหน้าตั้งตารอนะคะ เสือคิมสอจอต้องปราจีน versus ซาเฟอร์ซายิก มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท และคู่ที่ หนึ่ง ของรายการนะคะทุกคน ชามิล versus เอลิส มวยไทยรุ่นสตรอเวท เปิดมา เก้า คู่เต็มเต็มๆเดือดๆกันทุกคนยังไงก็มารอติดตามชมในวันเสาร์ที่ สอง สิงหาคมกันนะคะ และขอให้ทุกๆ คนเนี่ยชั่งน้ำหนักกับทำค่าน้ำให้ผ่านนะคะ